ดาวอังคารเป็นดาวการเงินของชาวมีนนะคะ ในช่วงปลายเดือนนะก็จะมีการขยับย้าย ในรอบนี้เมื่อย้ายแล้วนะคะ จะกลายเป็นเกษตราธิบดี ดังนั้นเป็นเรื่องปลดล็อกใดบ้างจากดาวอังคารไปอัปเดตกันได้ หากสนใจเรื่องดวงดาวมาเล่าสู่กันฟังด้วยภาษาง่ายๆ ฝากกดติดตามไว้นะคะ ดาวอังคารของชาวมีนนะคะ จะโคจรย้าย 26 ตุลาคม อยู่ไปจนถึง 6 ธันวาคมด้วยมาตรฐานเกษตราธิบดีนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าการเงินมีกำลังเป็นประทางดวงดาว ประแปลว่าไม่ค่อยแน่นอนนะดังนั้นหากเราพูดถึงเรื่องการเงินการทองในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีความไม่ค่อยเสถียรกับเรื่องรายรับรายได้นะสำหรับวันที่ 26 ไปเขาก็เปลี่ยนกำลังทางดวงดาว กลายเป็นสิ่งที่สม่ำเสมอมั่นคงเสถียรเป็นจังหวะพอดีนะคะสำหรับในข้อแรกนะเป็นการปลดล็อกเรื่องเงินนะคะ เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเขาจะเป็นตัวแทนทั้งเรื่องเงินเรื่องความเจริญก้าวหน้าของชาวมีนนะบ่งบอกว่าดาวอังคารมีกำลังแข็งแกร่งขึ้นมา และเป็นตัวแทนความหมายเรื่องสุภะนะคะก็คือความสำเร็จต่างประเทศนะเมื่อมีความเสถียรก็หมายถึงมีพลังในการสร้างรายได้นะคะที่มั่นคง และมีโชคลาภมาจากช่องทางที่มันกว้างขวางมีความเจริญก้าวหน้าทางการหาเงินนั่นเองนะคะ เช่นธุรกิจกับต่างชาติการลงทุนระยะยาวนะคะการได้รับโอกาสการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่า เป็นจังหวะที่ดาวอังคารเนี่ยอยู่ตรงกันข้ามกับดาวพระเกตและดาวมฤตยูด้วยทำให้เรื่องราวดาวกลุ่มนี้นะคะในความหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องเพื่อนสังคมนะก็จะมีเรื่องการเงินหาได้นะจากกลุ่มเพื่อนสังคมที่ไม่ธรรมดานะเช่นไปรู้จักกับคนแปลกๆนะคะมีสังคมเฉพาะเชิงการหารายได้นะหรือความร่ำรวยของชาวมีนช่วงนี้มาจากการใช้คำพูดการเจรจาการสื่อสารเกี่ยวข้องด้วย จึงเป็นช่วงที่เรื่อง connection นะคะการติดต่อกับเพื่อนทางไกลหรือมีสังคมเฉพาะกลุ่มที่ไม่ธรรมดามาสร้างเงินสร้างทองให้กับชาวมีนได้ อย่ากลัวที่จะแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง เพราะว่าการสื่อสารที่เด็ดขาดนะคะและใช้สัญชาตญาณในการสร้างความโดดเด่นในสังคม ถือว่าจะนำพาเรื่องราวโชคดีนะมาจากเรื่องเครือข่ายนะคะเรื่องเพื่อนเรื่องของศักยภาพในเชิงกลุ่มสังคม คนหมู่มากในการนำพาโอกาสทางการเงินมาให้ เป็นช่วงที่กระตือรือร้นในการพบปะผู้คนใหม่ๆนำเสนอไอเดียนะคะหรือพยายาม present ตัวเองเกี่ยวข้องกับความสามารถที่มีนะก็จะทำให้โชคใหญ่นะคะหรือความโดดเด่นซ่อนอยู่ใน connection ที่แปลกใหม่การติดต่อสื่อสารของชาวมีนในช่วงนี้นั่นเองนะคะสำหรับดาวอังคารเนี่ยบ่งบอกถึงเรื่องสุขภาพได้ด้วยนะที่ผ่านมาหากรู้สึกว่าบางครั้งมันเหน็ดเหนื่อยนะคะท้อแท้กับเรื่องราวรอบตัว เมื่อดาวอังคารมีกำลังแข็งแกร่งก็หมายถึงเรามีเรี่ยวแรงกำลังกายกำลังใจดีขึ้น มีจังหวะในการที่จะลุกขึ้นมาหยิบจับทำหลายสิ่งนะเนื่องจากมีจุดประกายนะคะมีเหตุกระตุ้นหรือว่า ช่วงนี้มีจังหวะการทำงานที่ออกเรี่ยวออกแรงเยอะขึ้นทำให้พลังของชาวมีนนะคะดีขึ้นนะเรียกว่าหากเราออกเรี่ยวออกแรงยืดเส้นยืดสายเรื่องราวทางสุขภาพก็จะดีขึ้นด้วยสำหรับข้อปลดล็อกที่2นะคะเป็นช่วงที่ดาวประจำตัวดาวแห่งปัญญาดาวพฤหัสนะคะไปเป็นมหาอุดในภพเรือนที่เรียกว่าภพปุตตะนะซึ่งเป็นความหมายเชิงบวกนะในภพเรือนนี้ก็คือเป็นความหมายทั้งเรื่องบุตรหลานคนต่างวัยนะคะความคิดสร้างสรรค์การลงทุนความหวังสิ่งใหม่โดยชาวมีนนะคะมีดาวพฤหัสเนี่ยไปมีกำลังแรงทำให้เกิดโชคใหญ่จากเรื่องของคนต่างวัยได้บางครั้งหมายถึงการเกี่ยวข้องกับคนกลุ่มเด็กเยาวชนนะคะนำมาซึ่งเรื่องเงินทองรายรับผลประโยชน์มีบุตรหลานบริวารเพิ่มเติมนะบางท่านก่อเกิดสมาชิกใหม่ในครัวเรือนนะคะมีพลังแห่งความสุขเกิดขึ้นเนื่องจากปุตตะมันก็คือความหวังนะสิ่งที่เคยผิดหวังหรือว่าไม่มีทางไปนะช่วงนี้เป็นได้ที่อยู่ๆมันก็จะมีเหตุให้เรามีความหวังมีทางออกมีความภูมิใจมีความสุขเกิดขึ้นโดยเฉพาะมาจากเรื่องการงานนะคะเพราะดาวพฤหัสเป็นทั้งเรื่องกรรมะของชาวมีนด้วยนะเรียกว่าช่วงนี้หลายสิ่งจะค่อยๆขยับขยายคลี่คลายไปนะคะความคิดสร้างสรรค์ก็เป็นความหมายหนึ่งด้วยนะช่วงนี้จึงเป็นได้ที่การงานประเภทความคิดสร้างสรรค์แตกต่างจากคนอื่นนะคะหรืออะไรที่เพิ่งหยิบจับเรียนรู้เนี่ยมีหนทางไปได้อย่างไม่น่าเชื่อนะนอกจากนี้เป็นช่วงที่การลงทุนการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคการประมูลแย่งชิงแข่งขันสามารถเอาชนะคู่แข่งนะคะโดยเฉพาะเรื่องราวที่ใช้ความสามารถใช้ปัญญาใช้ความรู้นะจะประสบความสำเร็จเหนือคนอื่นนะคะนอกจากนี้มีเรื่องราวโครงการโปรเจกต์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะจากเรื่องความเชี่ยวชาญการศึกษาต่อการเรียนรู้เพิ่มเติมนะเรียกว่าช่วงนี้ดาวพฤหัสมาแรงนะคะเป็นช่วงที่เรื่องราวชาวมีนนะคะก็จะกลายเป็นเหมือนครูผู้ให้คำปรึกษาที่ยอดเยี่ยมนะเรียกว่าอยู่ๆเนี่ยเรื่องราวเกี่ยวข้องกับความรู้ความสามารถในเชิงการถ่ายทอดประสบการณ์ที่ดีนะคะให้กับคนหมู่มากก็ได้นะเรียกว่ามีประโยชน์เชิงสังคมหรือบางท่านเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีกับบุตรหลานบริวารในช่วงนี้นอกจากนี้ก็หมายถึงการไปเกี่ยวข้องเชิงการสนับสนุนด้านการศึกษาของบุตรหลานบริวารนะคะเกี่ยวข้องกับการรับผิดชอบค่าเทอมค่าเลี้ยงดูส่งเสียต่างๆโดยเฉพาะเรื่องราวปุตตะก็คือเด็กๆเล็กๆคนที่เราปกครองดูแลในบ้านก็ได้นะเรียกว่าช่วงนี้ก็เป็นได้ที่ดูแลเรื่องนี้เยอะหน่อยนะคะ นอกจากนี้เป็นช่วงที่ชาวมีนนะคะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องความคิดสร้างสรรค์ของตนเองอย่าปล่อยให้ความรู้ที่มีนะคะอยู่เฉยๆนะหรือไม่ได้เอาไปทำประโยชน์ก็เปลี่ยนเป็นเรื่องของการทำมาหากินนะคะถ่ายทอดประสบการณ์เพื่อให้คนรุ่นหลังหรือบางทีนำสิ่งเหล่านี้มาเปลี่ยนเป็นคอร์สเป็นความรู้เพื่อหาเงินหาทองได้สำหรับในข้อปลดล็อกที่3นะคะข้อนี้ถือว่าเป็นจุดอ่อนนะที่เกิดขึ้นจากดวงดาวและเราต้องปรับจิตปรับใจนะคะดาวอาทิตย์และดาวศุกร์ตอนนี้นะคะจะมีกำลังเป็นนิจนะช่วงท้ายเดือนนิจก็คือเรียกว่ามันไม่ค่อยดีทางดวงดาวนั่นเองนะและดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนอริ ดาวศุกร์ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเพื่อนสังคมนะคะดังนั้นให้ระวังนะคะการคบหาบางทีเนี่ยมันก็เจอคนสนับสนุนดีในขณะเดียวกันเพื่อนนะคะคนใกล้ตัวก็นำภาระมาให้ได้นะเรียกว่ามีสภาวะการแบกรับในความหมายหนึ่งมันก็คืองานเชิงสังคมได้นะเช่นช่วงนี้ก็มีงานชาวบ้านนะคะงานทางศาสนาที่ต้องไปเกี่ยวข้องช่วยเหลือหรือแม้แต่งานเชิงสาธารณประโยชน์จิตอาสาต่างๆนอกจากนี้นะคะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานหรือพี่น้องมันเกิดความเปราะบางขึ้นนะเนื่องจากหลายสิ่งภายในบ้านนะคะหรือความคิดเห็นทัศนคติบางอย่างมันไม่ค่อยตรงกันทำให้ช่วงนี้ความสัมพันธ์ในเชิงที่เราต้องระวังก็คือเกิดจากคนรอบข้างนั่นเองนะคะเป็นจังหวะที่ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนอริเป็นนิจด้วยนะก็คือมีแนวโน้มที่จะรู้สึกอ่อนแอนะคะหรือลังเลเมื่อเกิดปัญหาขึ้นนะเรียกว่าการตัดสินใจของชาวมีนช่วงนี้สติปัญญาดีนะคะแต่บางทีเกิดความลังเลในทางเลือกชีวิตช่วงนี้นะคะอาจเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาบ่อยเนื่องด้วยบางท่านเนี่ยทำงานเชิงบริหารนะคะเป็นหัวหน้าครอบครัวก็จะมีปัญหามาให้เราแก้อย่างสม่ำเสมอเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรเป็นนิจทำให้ชาวมีนนะคะมักเกี่ยวข้องกับเรื่องการคิดอ่านแก้ไขปัญหาอยู่ตลอดนอกจากนี้นะคะเป็นจังหวะที่เราต้องรู้จักการปฏิเสธอย่างสุภาพเรียนรู้ที่จะปฏิเสธคำขอที่ไม่สมเหตุสมผลจากเพื่อนหรือคนรู้จักอย่างนุ่มนวลนะคะนอกจากนี้อย่าปล่อยให้ความใจอ่อนมาทำลายความมั่นคงทางการเงินหรือเบียดบังเวลาส่วนตัวของเรานะเรียกว่าเราเองต้องรู้จักปฏิเสธในงานในการที่บางทีมันเกินเลยนะคะสำหรับเรื่องราวเชิงสุขภาพก็บ่งบอกได้เนื่องจากดาวศุกร์เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความสุขความสบายใจนะเมื่อเขามีกำลังเป็นนิจนะคะบางครั้งการเกี่ยวข้องเชิงสังคมมากเกินไปก็ทำให้การพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะการกินอยู่หลับนอนผิดปกติไปหรือแม้แต่เรื่องความเครียดที่เกี่ยวข้องเชิงสังคมมาสัมพันธ์กับชีวิตของชาวมีนอันนี้ก็ต้อง balance ให้ดีนะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะเป็นช่วงที่ดาวพุธโคจรวิปริตในช่วงท้ายเดือนและดาวพุธของชาวมีนจะเป็นเรื่องพันธุแล้วก็เรื่องปัตตนินะคะก็คือทั้งครัวเรือนทั้งเครือญาติรวมไปถึงคู่ครองคนคบหาด้วยดังนั้นเมื่อเขามาโคจรผิดปกติยึกยักระหว่างภพมรณะกับสุภะนะถือว่าช่วงนี้นะคะความยุ่งเหยิงในบ้านก็มีมากด้วยนะเช่นภารกิจเยอะนะคะอาจมีปัญหาเรื่องเอกสารการเกี่ยวข้องเชิงสินทรัพย์ขนาดใหญ่มรดกสินทรัพย์หรือแม้แต่การสื่อสารในครัวเรือนบางท่านอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของบุตรหลานบริวารจำเป็นต้องคุยกับคู่ครองหรือมีความเกี่ยวข้องกับภาระหลายสิ่งในบ้านช่องครัวเรือน นอกจากนี้นะคะเป็นเรื่องราวหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาที่มีความผิดปกติดังนั้นใครทำงานเชิงร่วมหุ้นลงทุนนะคะเป็นช่วงที่มีความผันผวนสับสนพูดคุยกันไปมานะหรือแม้แต่เรื่องราวการสื่อสารที่ผิดพลาดทำให้เกิดการเปลี่ยนแผนงานบ่อยครั้งได้นะคะมีเหตุนะคะเกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมข้าวของได้เนื่องจากดาวอาทิตย์และดาวพุธก็ไปอยู่ในภพเรือนมรณะนะบางเรื่องเนี่ยจะเป็นเรื่องยืดเยื้อเช่นแก้ไขปัญหา สัญญาณในบ้านนะคะเรื่องราวอุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีช่วงนี้อาจจะมีจังหวะซ่อมแซมบำรุงรักษาหรือมันรวนๆทำให้แก้ไขกลับไปกลับมาบ่อยครั้งนอกจากนี้ระมัดระวังเรื่องเอกสารสูญหายนะคะหรือแม้แต่การติดต่อเรื่องราวสำคัญเนี่ยมีความผิดพลาดได้ง่ายเพราะดาวการสื่อสารไปอยู่ในภพเรือนมรณะด้วยนะคะตัดสินใจนะคะเนื่องจากมรณะก็คือจบลงนะบางท่านคิดอ่านเรื่องการต่อสัญญาการหมดอายุหรือกำลังจะครบรอบอะไรบางอย่างทำให้ต้องตัดสินใจคิดอ่านหรือเกิดทางเลือกสำหรับชาวมีนนะคะถือว่าช่วงนี้เรื่องราวดาวพุธที่โคจรผิดปกติบางเรื่องจึงเลทเลื่อนเคลื่อนไปนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทางได้นะคะเรื่องการนัดหมายต่างๆช่วงนี้เป็นได้ที่บางครั้งมีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามันเลื่อนมันเคลื่อนไปจากที่ตั้งใจนอกจากนี้ก็เป็นดาวเรื่องไหวพริบปฏิภาณระวังหลงหลงลืมลืมสับสนข้อมูลในช่วงนี้เช่นกัน เป็นข้อมูลให้ไว้กับชาวมีนนะคะในช่วงที่ดาวการเงินเริ่มดีเป็นเกษตรนะคะมีความมั่นคงดีขึ้นอย่างไรก็ตามดาวแวดล้อมก็มีบางส่วนที่ต้องปรับจิตปรับใจนะคะเอาข้อมูลที่ได้นี้ไปปรับใช้ในช่วงดังกล่าวได้แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ